หนึ่งสองสา
เคยเห็นไดโนเสาร์คล้ายๆ
ม hello hello
ไม่เคยเห็นไดโนเสาร์
เสียงรถมอเตอร์ไซค์สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ ช่องจำลองลิ้นเงิน ชาแนล ค่ะมื้อนี้สาวน้องสว่างพามาเที่ยว อุทยานแห่งชาติภูเวียงนะคะภูเวียง มีไดโนเสาร์สีม่วง นี่คือสีที่ชอบที่สุดเลย เหมือนกันกับเสื้อหนูเลยตามมาค่ะ
เจ้าหน้าที่ขอถ่ายรูป
โอ้โหค่ะ ยินดีค่ะ ขออนุญาต
อ่ะบอก
สวัสดีค่ะ
โอ้นะครับ จุดเดียวก็สามร้อยเมตรนะครับ
อ๋อ
สามร้อยเมตรนะครับ จุดนี้จะมีเฉพาะหลุมขุด
มี หลุมขุด
อ่าซากฟอสซิลไดโนเสาร์
ที่ขุดเจออายุเท่าไหร่คะ
อ่า
กี่ล้านล้านปี
ทั้งหมด ร้อยสามสิบ ล้านปีนะครับ
ร้อยสามสิบล้านปี
อ่า
หวยจะออก
ครับ
สามศูนย์
ครับ
ออกแล้วออกอีก มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ครับผม
ตรงนี้เป็นจุดบริการเนาะ
อ่า ครับครับผม
แต่ว่าตอนนี้ช่วงพักเที่ยงพอดี ถ่ายรูป ถ่ายรูปหรือยังคะ
ถ่ายแล้วครับผมถ่ายเรียบร้อยแล้ว
โอ้ย อันนี้ก็ไดโนเสาร์เก่าแก่ชะเลชลามาก
มีให้ชมแค่นี้ใช่ไหมคะ
อายุ ร้อยสามสิบล้านปี
ครับ จุดนี้จะเป็นเส้นทางศึกษาชาติจะมีเฉพาะหลุมขุด
นะตามมาตามมา
นะครับ ถ้าไปจุดอื่นมันก็จะอีกเส้นทางหนึ่ง
ดูสิเนี่ย
อ๋อถ้าไปจุดอื่นก็ใช้บัตรอันนี้ได้
ครับได้เช่นเดียวกันครับวันนี้นะครับ เฉพาะวันนี้ครับ
ค่ะ
วันนี้วัน
ขอบคุณค่ะ
ครับ
อาทิตย์เนาะ วันอาทิตย์เราจะมาดูไดโนเสาร์กัน จะหาเจอไหมเนี่ย
มาอยู่ที่นี่
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วหนึ่งโครงกระดูกไดโนเสาร์ เจอป้าย อุทยานแห่งชาติภูเวียงภูเวียงภูเวียง อันนี้ก็เหมือนเลย เหมือนเลย ร้อยสามสิบล้านปีนะจ๊ะ ขอบอก ไหนหลุมอยู่ไหน สงสัยอยู่ทางผิดละมองไม่ป้าย ทุกที่ที่มีป้ายเราจะต้องไป อีกมา action ไหม <laughs> ที่อยู่ใต้ท้อง <laughs> ลาน อันนี้ลานแร่ยูเรเนียม ยูเรเนียมคืออะไร อ๋อ ตรงนี้เขาบอกว่าขุด พบ แร่ ยูเรเนียม ผสมกับแร่ทองแดงหินทราย ขุดพบตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ขุด ขุดขุดขุด ขุดไป ต้นมะเกลือเลือด ต้นมะเกลือเลือด ไปหน่วยมัน <laughs> เห็นแต่ต้น เขาบอกว่าระวังลื่น สวยมาก มีตะไคร่น้ำ หาไดโนเสาร์ เราจะไปอีกหนึ่งหลุม กันย่างสามกิโลนี่ไห่แท้ เจอแล้วเจอแล้วไดโนเสาร์ภูเวียง ภูเวียงโกซอรัสสิรินทรเน ภูเวียงโกซอรัสสิรินทรเน เป็นไดโนเสาร์กินพืช สกุลและชนิดใหม่ของโลก มีความยาว สิบห้า เมตร สูง สาม เมตร พบที่หลุมขุดหลุมที่หนึ่ง ตั้งชื่อสกุลตามชื่ออำเภอภูเวียง ตอนนี้กำลังย่างลงไปนะคะ นี่คือเส้นทางไปสู่ หลุมไดโนเสาร์ หลุมที่หนึ่ง ว่ามันทางย่างลงไปน้ำตก ตามมานะคะ ตามหนูมาค่ะ สถานีที่สอง ปฐมบทแห่งเทือกเขาไดโนเสาร์ แบกเลือด โอ้จะถึงแล้ว มีห้องน้ำด้วย ระวังลื่น โอ้แมนหลุมตัวนั้นว่ามันห้องน้ำ <laughs> อ๋อ ว่าเป็นห้องน้ำที่แท้เป็นอุดเป็นที่ทำการ เจอไหมเด็กๆป้าด มาอยู่เป็นก็เป็นน้ำตกแล้วตัวนี้ โอ้ สวยอยู่นะเนี่ย แต่ถ้าฝนตกเป็นน้ำตกไปเลย
ไดโนเสาร์แล้วก็ ข้างในรอยปูน
เจอไหมกิ๊ก ขึ้นไปนี่เป็นผาการเวลา เก้าร้อย เมตร
นั่นไง
หลุมขุดค้นหลุมที่หนึ่ง แต่เราจะมาดูตรงนี้เนี่ยนี่นี่โอ้ยเกือบฉัน
สองพันสิบเก้าพบไดโนเสาร์ครั้งแรก
ตายแล้วดำปื้อเลย รองเท้าหนูเปื้อนเลย
สองพันสิบเก้านักพบอยู่ภูเวียงไดโนเสาร์
หลุมที่สาม อันนี้คือ หลุมหุบ หุบเขาไดโนเสาร์ภูเวียง อาณาจักรไดโนเสาร์แห่งประเทศไทย ร้อยสามสิบล้านปี ไดโนเสาร์ภูเวียง นี่คือ
โอเค
โอ้ มาสร้างอัน
ไม่รู้
โล่งครอบไว้แบบนี้ อืม
ผู้ใดจะส่วนเอาเนาะ
นี่คือ นี่คือเหมือนของจริงเลย
นะ
อันนี้จำลองขึ้นมาได้เนี่ยเนาะ
นะนะ ดู
เนี่ยมันหนู
สูงสามเมตร ยาวสามสิบเมตร
เฮ้ยมันตึง
เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ
เป็นให้มันเย็น
นั่นเป็นโครงกระดูก
โอ้ตายพอดี
ไดโนเสาร์ตั้งแต่ร้อยสามสิบล้านปี ชื่อไดโนเสาร์ภูเวียง
หน่อยว่าตีนมัน
อ๋อ
ปีปีหาหนึ่งพระเทียบมาเลย
อืม ก็เลยเอาชื่อสิรินธรใส่น้ำ สิรินธรเน่
เจอหนึ่งรอยเท้า
สภาพแวดล้อมบรรพกาลของเทือกเขาภูเวียงเมื่อร้อยสามสิบล้านปีก่อน
สีม่วงนะ
โน่น
เนี่ย
ที่เป็นภาพสีที่จำลองขึ้นมา
ยืนอยู่ตรงนี้
อันนี้ก็คือโครงกระดูกไดโนเสาร์ ยาวนานจนกลายเป็นหิน แต่ว่าเราหมดพลังแล้ว เราจะไปหากินข้าวป่า หาเก็บเห็ดปวก แล้วก็เมียแกงบ้าน <laughs> ขุดพบแร่ยูเรเนียม อุทยานแห่งชาติภูเวียงจุดไปมาแล้ว จุดที่หนึ่ง จุดที่สอง จุดที่สาม ร้อยสามสิบล้านปีกับการค้นพบไดโนเสาร์พันธุ์ภูเวียงเบิ่งนะสีม่วง
นี่ เอา น้ำกินเนี่ย
อันนี้กินเนื้ออันนี้กินเนื้ออันนี้ก็กินเนื้อ
ซิลิทอนเน่ นี่เที่ยวมาแล้ว
ก็ไปสตาร์ทรถดิงั้น
เที่ยวไทยมานะคะ อุทยานแห่งชาติภูเวียง แต่ว่าเช้าในเมื่อยแล้ว สิไปเที่ยวหม่องอื่นต่อนะคะ ตามมาค่ะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ จ้า